มหาลิสูตร ว่าด้วย เหตุปัจจัยแห่งความบริสุทธิ์ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ ณ กูตาคารศาลา ป่ามหาวัน ใกล้พระนครเวสาลี ครั้งนั้นแล เจ้ามหาลิลิจฉวี ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านปุรณกัสสปะพูดอย่างนี้ว่า เหตุไม่มี ปัจจัยไม่มี เพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ สัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย ย่อมเศร้าหมองเอง เหตุไม่มี ปัจจัยไม่มี เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ สัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย ย่อมบริสุทธิ์เอง ในข้อนี้พระผู้มีพระภาคตรัสอย่างไร
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ดูกระมหาลิ เหตุมี ปัจจัยมี เพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ สัตว์ทั้งหลายมีเหตุ มีปัจจัย ย่อมเศร้าหมอง เหตุมี ปัจจัยมี เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ สัตว์ทั้งหลายมีเหตุ มีปัจจัย ย่อมบริสุทธิ์
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็เหตุปัจจัยเพื่อความเศร้าหมองของสัตว์เป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายมีเหตุ มีปัจจัย ย่อมเศร้าหมองอย่างไร
ดูกระมหาลิ ก็หากรูปนี้จะเป็นทุกข์ถ่ายเดียว รังแต่ทุกข์ตามสนอง ยังลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงกำหนัดในรูป ก็เพราะรูปเป็นสุข สุขตามสนอง ยังลงสู่ความสุขมิได้ประกอบด้วยทุกข์เสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดในรูป เพราะกำหนัดจึงถูกประกอบเข้าไว้ เพราะถูกประกอบจึงเศร้าหมอง ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงเศร้าหมอง แม้ด้วยอาการอย่างนี้ ดูกระมหาลิ ก็หากเวทนานี้เป็นทุกข์ถ่ายเดียว รังแต่ทุกข์ตามสนอง ยังลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่พึงกำหนัดในเวทนา ก็เพราะเวทนาเป็นสุข สุขตามสนอง ยังลงสู่ความสุข มิได้ประกอบด้วยทุกข์เสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลาย จึงกำหนัดในเวทนา เพราะกำหนัด จึงถูกประกอบเข้าไว้ เพราะถูกประกอบจึงเศร้าหมอง ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงเศร้าหมอง แม้ด้วยอาการอย่างนี้ ดูกระมหาลิ ก็หากสัญญานี้เป็นทุกข์ถ่ายเดียว รังแต่ทุกข์ตามสนอง ยังลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่พึงกำหนัดในสัญญา ก็เพราะสัญญาเป็นสุข สุขตามสนอง ยังลงสู่ความสุข มิได้ประกอบด้วยทุกข์เสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลาย จึงกำหนัดในสัญญา เพราะกำหนัด จึงถูกประกอบเข้าไว้ เพราะถูกประกอบจึงเศร้าหมอง ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงเศร้าหมอง แม้ด้วยอาการอย่างนี้ ดูกระมหาลิ ก็หากสังขารนี้เป็นทุกข์ถ่ายเดียว รังแต่ทุกข์ตามสนอง ยังลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่พึงกำหนัดในสังขาร ก็เพราะสังขารเป็นสุข สุขตามสนอง ยังลงสู่ความสุข มิได้ประกอบด้วยทุกข์เสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดในสังขาร เพราะกำหนัด จึงถูกประกอบเข้าไว้ เพราะถูกประกอบจึงเศร้าหมอง ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงเศร้าหมอง แม้ด้วยอาการอย่างนี้ ดูกระมหาลิ ก็หากวิญญาณนี้เป็นทุกข์ถ่ายเดียว รังแต่ทุกข์ตามสนอง ยังลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขบ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่พึงกำหนัดในวิญญาณ ก็เพราะวิญญาณเป็นสุข สุขตามสนอง ยังลงสู่ความสุข มิได้ประกอบด้วยทุกข์เสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลาย จึงกำหนัดในวิญญาณ เพราะกำหนัด จึงถูกประกอบเข้าไว้ เพราะถูกประกอบจึงเศร้าหมอง ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงเศร้าหมอง แม้ด้วยอาการอย่างนี้
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ส่วนเหตุปัจจัยเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์เป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยย่อมบริสุทธิ์ได้อย่างไร
ดูกระมหาลิ ก็หากว่ารูปนี้ จักเป็นสุขถ่ายเดียว สุขตามสนอง ยังลงสู่ความสุข มิได้ประกอบด้วยทุกข์บ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในรูป ก็เพราะรูปเป็นทุกข์ ทุกข์ตามสนอง ยังลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขเสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในรูป เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จึงบริสุทธิ์ ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้แหลก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงบริสุทธิ์ แม้ด้วยอาการอย่างนี้ ดูกระมหาลิ ก็หากว่าเวทนาเป็นสุขถ่ายเดียว สุขตามสนอง อย่างลงสู่ความสุข มิได้ประกอบด้วยทุกข์บ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในเวทนา ก็เพราะเวทนาเป็นทุกข์ ทุกข์ตามสนอง อย่างลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขเสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลาย จึงเบื่อหน่ายในเวทนา เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จึงบริสุทธิ์ ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้แหล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงบริสุทธิ์ แม้ด้วยอาการอย่างนี้ ดูกระมหาลิ ก็หากว่าสัญญาเป็นสุขถ่ายเดียว สุขตามสนอง อย่างลงสู่ความสุข มิได้ประกอบด้วยทุกข์บ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในสัญญา ก็เพราะสัญญาเป็นทุกข์ ทุกข์ตามสนอง อย่างลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขเสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลาย จึงเบื่อหน่ายในสัญญา เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จึงบริสุทธิ์ ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้แหล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงบริสุทธิ์ แม้ด้วยอาการอย่างนี้ ดูกระมหาลิ ก็หากว่าสังขารเป็นสุขถ่ายเดียว สุขตามสนอง อย่างลงสู่ความสุข มิได้ประกอบด้วยทุกข์บ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในสังขาร ก็เพราะสังขารเป็นทุกข์ ทุกข์ตามสนอง ยังลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขเสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลาย จึงเบื่อหน่ายในสังขาร เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จึงบริสุทธิ์ ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้แหล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงบริสุทธิ์ แม้ด้วยอาการอย่างนี้ ดูกระมหาลิ ก็หากว่าวิญญาณเป็นสุขถ่ายเดียว สุขตามสนอง ยังลงสู่ความสุข มิได้ประกอบด้วยทุกข์บ้างแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ ก็เพราะวิญญาณเป็นทุกข์ ทุกข์ตามสนอง ยังลงสู่ความทุกข์ มิได้ประกอบด้วยสุขเสมอไป ฉะนั้น สัตว์ทั้งหลาย จึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จึงบริสุทธิ์ ดูกระมหาลิ แม้ข้อนี้แหล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ สัตว์ทั้งหลาย มีเหตุ มีปัจจัย จึงบริสุทธิ์ แม้ด้วยอาการอย่างนี้
จบ มหาลิสูตร